สวัสดีครับ วันนี้ฟีนิกซ์มาเที่ยววัดหงส์ทองครับ
ครับ สวัสดีครับ วันนี้ฟีนิกซ์มาเที่ยววัดหงส์ทองครับ เดี๋ยวพาชมวัดนะครับ โอเคครับ ไป ข้างล่างข้างล่างมีอะไร
โอ้โห ดูปลา
ปลาอะไรครับ ปลาตีนเหรอ ดูดูดูตัวนู้นตัวใหญ่ เห็นไหมครับ โอ้ย
มันจับปลาได้เลยอ่ะ ว้า
ป่ะ
ไอ้เดินทางไป
อืม นี่เราเจอแล้วครับ หนึ่งจุดแรก โอ้โห ดูครับ
ที่ไหนดีจะไปที่ไหนไปไหน
นะครับ บรรยากาศ วัดสวยมากนะครับ อืม แล้วเราจะไปบนนู่นนะครับ จุดชมวิวข้างบนนะครับ ไปครับ ไปต่อฟีนิกซ์ไปครับ ไปต่อเลย พาไปเลย
ตอนนี้นะจะหยุดแล้วนะฝนมัน ว้าว
ดูครับ น้ำทะเลลงไปแล้วครับ
โอ้
โอ้ ไปครับ ต่อ
ดูแล้วมันได้กินน้ำทีเละทีเละ ปลานะใช่ไหม มันมีน้ำไหลไหม หอคอยไหนเนี่ยมันก็คงไม่หอ
เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้พระก่อน
นู่นเราจะเดินไปถึงหอคอย ใช่แล้วครับ หอคอยจุดชมวิวไหว้พระหรือไหว้พระใช่ไหม โอ้ยฝนผ่านนี่
เข้าวิหารก่อนนะครับ โอ้ย วิหารครับ โอเคครับหลังจากกราบพระแล้วเราขึ้นไปชั้นบนครับ เราจะขึ้นไปชั้นสามกันนะครับ
มันเป็นลำพูน
โอ้ย เราจะขึ้นไปชั้นสาม เชิญ สักการะพระอรหันต์ธาตุ ถึงชั้นสองแล้ว อืมบรรยากาศรอบๆครับ ชั้นสอง จะมี หุ่นขี้ผึ้งเกจิ หลายรูปเลยครับ ไปชั้นสาม มีหลวงปู่ทวดนะครับ หลวงปู่ทวด หลวงปู่โต หลวงปู่มั่น หลวงปู่สุข นี่หลวงปู่ชอบ หลวงพ่อเงินนะครับ หลวงพ่อสด ครูบาเจ้าศรีวิชัยครับ เดี๋ยวชมวิวตรงนี้ มาถ่ายชมวิวบรรยากาศ ชั้นสามครับ ไปครับเมื่อกี้ขึ้นไปชั้นสามแล้วฝนมันตกอะน้ำมันเยอะครับ ไม่ขึ้นไปดีกว่า ตัวฟินิกซ์ลื่น เดี๋ยวไปจะไปจุดชมวิวข้างบนกันดีกว่า เดี๋ยวชมวิวสามร้อยหกสิบองศาด้านบนกันครับ ไปใกล้ถึงแล้วครับ
ป้ายอ่านด้วยว่าวัดสิงห์ทอง
ถึงแล้วตึกครับดูครับตึกตึก
จุดชมวิว
จุดชมวิวครับตึกชมวิวเราจะขึ้นมาชั้นบนนะครับ แต่ฝนมันตก เดินไม่ได้ครับสกายวอล์กตรงนี้ครับสกายวอล์ก ดูครับ
โอ้ย ค่ะวันนี้ปิดฝนตกขึ้นไม่ได้
อ๋อ ฝนตกขึ้นไม่ได้ว่าดวงไม่ดีเราปะ เรามาฝนตก
มีตรงนู้นจากตรงนู้นที่เราอยากไป
เขาไม่ให้ขึ้นครับ
โห กลับมือกลับบ้าน
อ่าโอเคครับหลังจากเมื่อวานฝนตกวันนี้เรามาอีกแล้วครับวัดหงส์ทอง จะมาขึ้นสกายวอล์กกับขึ้นตึกอันนี้ครับ ดูวิว ไปครับพี่นิกไปเลย ลมแรงนิดหนึ่งนะครับ ไป เราที่สกายวอล์กกันเลยดีกว่า ไปครับ เดี๋ยวเราซื้อบัตรก่อน ขึ้นสกายวอล์กครับ อ่าซื้อบัตร นี่ครับบัตรขึ้นสกายวอล์กก็ขึ้น จุดชมวิวชั้นที่สองไป ไปกันเลยครับ อืม ไปครับ ไปครับพี่นิกขึ้นสกายวอล์กครั้งแรกในชีวิตครับ
โอ้โหเอา
ไปเลยขึ้นเลยขึ้นเลยไปเลย
เอา
ไปเลยครับ หันหน้าหันหน้าหันหน้าหน่อยแล้วพี่นิกแล้วไปไหนไปไหนเดินเลยเดินเลยกลับพักก็ได้
ก็หนูหนักแตก บ้านเราไปไหว้พระ
บรรยากาศครับ กลัวไหมครับพี่นิกพี่นิกกลัวไหม เดินที่เดินไปเลยตามแม่ไปเลย ไหนบอกไม่กลัวไง ไปดูด้านล่างด้านล่างครับดูด้านล่าง ว้าว วิวบรรยากาศชายทะเลครับ นี่วัดหงส์ทองนะครับทุกคน จะถ่ายบรรยากาศให้ชมครับ สวยมาก ตึกครับชั้นสิบสอง จุดชมวิวชั้นสิบสองเดี๋ยวขึ้นไปครับ อันนี้ โบสถ์กลางทะเลครับ อ้าวพี่เด็กไปไหนแล้ว ฟีนิกซ์หายครับ
พี่หนึ่งถ่ายตัวตามไม่ทันครับคนถ่ายตามไม่ทัน
อ้าวอยู่นี่เอง โอเคไปดูไป
เราเดินสกายวอล์กอย่างเดียวนะ
ไม่เอาขึ้นไปหอคอยด้วย
ขึ้นหอคอยด้วยไป
ไป เดี๋ยวเราไปถ่ายรูป หน้าโบสถ์กลางน้ำกัน ยังไงฟีนิกซ์เสียวไหมครับ เสียวไหม เสียวอยู่โอ้โห ชมบรรยากาศอีกรอบครับ
ขึ้นไป ขึ้นแล้วมันปิวไงไม่รู้ก็เลย
ไป
ไม่ขึ้นดีกว่าสิ
มันสั่นเหรอ
เลยกลัวความสูงอ่ะ อ่า เดินได้ เดินมาถึงปูแล้วค่ะเดินกลับมา
นะครับโอ้อันนี้เสียว เสียวความเมื่อกี้ครับอันนี้กระจกจะห่างมาก ดูฟินิกซ์ครับฟินิกซ์เดินเดินตัวปลิวแล้วครับฟินิกซ์
มามามาถึงที่แล้ว
แม่เราด้วยดีกว่า
<laughs> นี่ก็กลัว
มาแล้ว
จุดเช็คอินครับอันนี้จุดเช็คอิน แล้ว จุดเช็คอินครับ
ไป เช็คอินเสร็จแล้วเราก็ไป ไปไหนนี่
ตรงนี้จุดหนึ่งเดี๋ยวไปตรงนี้จุดหนึ่ง
ให้สุด
ดูบรรยากาศครับดูครับ
สุดเลยเหรอ
สวยงามมากครับ วัดหงส์ทอง ดูครับบรรยากาศบรรยากาศ
มาเลยอย่าไปใกล้ตรงนั้นสิเดินมาเลยเดินมาเลย ทำไมต้องจับตรงนั้นด้วยล่ะ เดินมาเลย
สวยงามมากพี่นิกครับเป็นไงครับพี่นิก เก็บรูปหน่อย นะ โอเค ไปชมบรรยากาศเดี๋ยวเราขึ้นตึก ไปชั้นสิบสองชมวิวต่อครับ สายชมด้านล่างรอบนะ โอ้ย ขึ้นมาชั้นที่สองแล้วครับ จุดชมวิว ที่วัดหงส์ทอง ดูครับบรรยากาศชั้นสิบสองครับ
โอ้
โอ
เมื่อก่อน้นี้น้ำมันท่วมใช่ไหม
นี่
โอ้โหเย็นชื่นใจ
ดูครับ
เรือ
วิวชายทะเล เห็นเรือไกลๆครับเรือ
อยากให้ตรงนี้มันแตกจะได้นอน
โอ้ โห
หล่นลงไปสิคะเนี้ยตายแอ่
ทำไมอ่ะ
เอาก็หนูให้มันแตกอะแตกก็ต้องหล่นลงไปอันนี้เขากั้นการเด็กหล่นไง
อืม
ส่วนตรงนี้
มีกล้องส่องด้วยนะครับ สิบบาท
อย่าเหรียญ
หยอดเหรียญสิบบาท
อะไรอ่ะส่องกล้อง
กล้องส่องใช่เดี๋ยวผม
หนูขอส่อง
เราไม่ถึงหรอก
มาชมบรรยากาศฝั่งนี้ครับ นี่ นี่ฝั่งเมื่อกี้นี้ที่เราไปเดินสกายวอล์กมาครับเห็นครับสกายวอล์ก
เฮ้
โอ้
อาจจะ
ทุกคน
กลางทะเล
ทุกคน น่าเด็กน้อยคนนั้นยังไม่กลัวเลยนะ
นะครับสวยมาก ซูมให้ดูนะครับดูคนยืนยืนดูสกายวอล์ก
น่ะของพ่อเดินก็กลัวน่ะน่ะน่ะ
กลัวแล้วเหรอเขากลัวแล้วเหรอ
เอาก็ดูดิล้มแล้วน่ะล้มแล้วน่ะ
เขาการแล้วเหรอ
ล้มแล้วกลัว เขาพยายามจะทำลายเดี๋ยวมันก็แตก
ไปเราให้พ่อถ่ายรูป พ่อถ่ายรูปที่ชั้นที่สอง ไปค่ะ
สนุกสนานใหญ่เลยที่นี่ โอเคครับ ขึ้นมาชมวิวแล้วเดี๋ยวลงล่างนะครับ รอลิฟต์แป๊บหนึ่ง ด้านบน
เอาไว้ตกลงไปนะ
วิวครับวิวชายทะเล
สองถึง
ถึงแล้ว
แล้วออกไป
โอเค จอดรถก่อนเขามีบริการด้วยครับ รถสามล้อคนละสิบบาทครับลงล่างครับ นี่ใครใครโชเฟอร์ใครโชเฟอร์ครับใครโชเฟอร์คันนี้ครับ นี่โชเฟอร์ครับ โชเฟอร์ใส่แว่นไป ไปกันเลยครับ ไปโชเฟอร์เข้าดีนะ อ่าโอเคครับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับพาเที่ยววัดหงส์ทองครับ
สวัสดีครับก็เล็ก
โอเคครับเจอกันทริปหน้าครับ สวัสดีครับ
ไป